สวัสดีครับ นี่นะครับ กระดานที่คุณครูให้ไว้ อันนี้ของเก่านะครับคุณครูก็เตรียมไว้ แล้วก็ กระดาษเรเนซองส์นี่เป็นกระดาษสำหรับฝึกเขียนสีน้ำนะครับ ด้านในเนี่ยจะเห็นว่าพอพอนักเรียนเปิดมานะครับ ก็จะมี สิบห้า แผ่นนะฮะ มันจะมีมีลายปั๊มนูนเป็นภาษาอังกฤษเขียนว่าเรเนซองส์อยู่ด้านนี้ เราจะใช้ด้านที่อ่านออกนะครับ ด้านเนี่ยตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับ จับสัมผัสดู และตรงนี้เป็นกระดาษ สองร้อย แกรม นะ อันนี้เป็นกระดาษทดลอง ฝึกเขียนนะครับ ก็จะราคาไม่แพง แต่ถึงอย่างไรมันก็ยังมีราคาสูงอยู่ดีสำหรับบ้านเรานะครับ อุปกรณ์ต่อมาคือกระดาษกาวน้ำที่ต้องใช้นะครับ แล้วก็ ขันนะครับ ขัน ขันหรือภาชนะใส่น้ำไว้แล้วก็ฟองน้ำนะครับ เดี๋ยวครูแหลมจะเริ่มต้นนะครับ ก็ฉีกกระดาษออกมาเตรียมไว้ นะครับ นี่นะครับ วางไว้ให้ให้กึ่งกลาง ของกระดานนะครับ แล้วก็เอาน้ำนะครับ ให้เปียกน้ำไม่ชุ่ม นะครับ ถูไปที่กระดาษ นะครับ ด้านหน้า นะครับ แล้วรอให้หมาดๆเราจะติด กระดาษกาวน้ำนะครับ ก็เตรียมไว้ ฉีกไว้ก่อนนะครับ ก็วัดขนาดดูให้ให้มันพอดีไม่ต้องให้มันเกิน แล้วกระดาษกาวน้ำนี่นะครับ จุ่มไปในน้ำเลยนะครับ แล้วเราก็ติดทีละด้านนะครับ ติดไปที่กระดาษตัวกระดาษครึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวกระดาษครึ่งหนึ่งเอามือลูบ นะครับ รีดน้ำออกให้มันเรียบนะครับ เดี๋ยวเรา เริ่มต้นที่ที่กระดาษกาวน้ำครับต้องฉีกเตรียมไว้ ก็ด้านยาว สองชิ้น นะครับด้านกว้างสองชิ้น ฉีกให้พอดีกระดาษนะครับวัดมานะครับไม่ต้องเกินไม่ต้องใช้เยอะนะครับมันเปลืองแล้วก็กระดาษกาวน้ำนี่ก็ราคาแพงนะครับ นะเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมว่าเอาเอาด้านหยาบขึ้น ตั้งด้านหยาบขึ้นนะครับ นะเดี๋ยวเราเอากระดาษฟองน้ำเนี่ยครับเออใช่เดี๋ยวเราเอาฟองน้ำเนี่ยนะครับถูไปที่ตัวกระดาษ นะครับให้ทั่วนะครับให้เปียกให้ทั่ว นะครับ แล้วก็เริ่ม เอากระดาษกาวน้ำเนี่ย จุ่มในน้ำให้ทั่วเลยนะครับแล้วก็แปะอย่าลืมว่าให้กระดาษครึ่งหนึ่ง กระดาษครึ่งหนึ่งนะครับ วิธีปิดก็ อย่าอย่าอย่าติดกระดาษกาวน้ำด้านตรงข้ามนะครับมันจะทำให้กระดาษย่น นะให้ค่อยๆติดไป ทีละด้านทีละด้านนะครับ แล้วเอามือลูบไปด้วยนะครับไล่ฟองอากาศไปด้วย นี่นะครับ ก็พยายาม มันจะมีฟองอากาศอยู่นะครับ ก็ลูดออก นะครับ ก็จะเป็น ปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเวลาแห้งเนี่ยมันจะตึงมากแล้วก็จะเรียบ ครับติดให้หมด เวลาเตรียมงานเตรียมเวลาจะมาเรียนนะครับให้ให้ขึงมาให้เรียบร้อยก่อน นะครับเสร็จขั้นตอนของการเตรียมกระดาษครับ